ช่วงชวนชิม ชวนใช้กับ EPP
สวัสดีค่ะแนทนะคะ เจ้าของร้านไก่แดงค่ะ ทางร้านเราเปิดมาได้ 3 ปีแล้วค่ะ เมนูของเราเนี่ยจะเป็นเมนูสูตรพิเศษข้าวมันไก่ของเราจะไม่เหมือนใครค่ะ ไก่จะเป็นไก่ย่าง หนังกรอบเนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็มีหมูย่างและหมูกรอบที่มีน้ำราดสูตรพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ ใช่ค่ะ ทางร้านเราก็มีบะหมี่เกี๊ยวกุ้งด้วยค่ะทางร้านเราเนี่ยค่ะเริ่มต้นที่ราคา 45 บาท และถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่ไม่สะดวกมาทานที่ร้านค่ะ ทางร้านเราก็มีบริการ Delivery สั่งกลับบ้านค่ะ โดยมีกล่องอาหารที่มีฝาปิดสนิท แล้วก็สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ
ร้านนี้ชื่อไก่แดงนะครับคุณผู้ชมเป็นข้าวมันไก่สายพันธุ์ใหม่ก็ว่าได้นะครับมีโอกาสลองแวะมาชิมดูนะครับเขาไม่เหมือนใครเลยนะฮะร้านอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ที่ประชานิเวศ3ซอย35 นะคะ
เปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ 8 โมงค่ะ แล้วก็ปิดบ่าย 3 โมงเย็นค่ะ
ครับผมวันนี้เราก็มีกล่องอาหารจาก EPP ครับสะอาดสะดวกใช้เพิ่มมูลค่านะครับมอบให้ทางร้านมาใช้ Delivery 1 ชุดนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย EPP บรรจุภัณฑ์ที่ใส่ใจคุณ